สวัสดีจ้า มื้อนี้วันนี้เฮาก็อีพามากินตำเมี่ยงกันจ้า ส่วนผสมก็อีมีตะไคร้ มีกล้วย เฮาก็สับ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  แล้วก็มีบักหลอด ขั้นตอนแรกก็ใส่บักพริกลงไปจักกำมือหนึ่ง ตำตำตำบัดเนี่ย ใส่ชูรส ใส่ไปจักเคิ่งซองโลด แล้วก็ใส่ตะไคร้ ตำให้แหลกบัดเนี่ย ป๊าด ชูรสขาวจนโพน ใส่บักยม
ใส่หมดเลย เมื่อวาน
ใส่เทื่อละน้อย ค่อยๆ ตำมันเป็นน้ำ น้ำมันสิกระเด็น
ตำไม่ละเอียด ไม่น่าไปดู
แล้วก็ใส่บักหลอด
บ่ต้องใส่หลายได้บ่
ใส่เบิดให้แล้ว เอาแห่ว่าบักหลอดก็ได้
กล้วยก็ฝาดแล้วนะ
มันบ่ฝาดดอก พากไปส้มปากไป ใส่บักน้ำตาลบัดเนี่ย
ไว้เด้อ
อันนี้ก็ใส่กล้วย
มันน้ำมันละกระเด็น เอากล้วยใส่มันยังสิบ่
ตำตำตำ ตำให้มันแหลก ป๊าด พากไปส้มปากไป
ดาวติ๊กต็อกอะไร
ใส่ปลาร้า ใส่มันบ่วงใหญ่ๆ โลดเนาะ ให้มันนัว ใส่น้ำปลา
ใส่นิดเดียวพอ
ซั่วซั่วซั่ว โคเลโคเล ป๊าด ส้มปากอีกแล้ว ตักใส่ถาดโลดบัดเนี่ย ขวดครกคักๆ ขวดลงไป ขวดคักๆ
ไอเอิญข้างในเอามากิน เก่งเลย พี่เอสเด้
มา มาซิมกันเด้อ คำแรก โอ้ แซ่บ เขาว่ากินตำเมี่ยงนั้นต้องไอ คันบ่ไอนั่นอีเป็นปอบว่าซั่น
ใช่ ถ้าไม่ไอเป็นปอบนะบอม
กินไปคำแรกบ่เป็นหยัง บ่หันไอเหีย มาแล้วคำที่สอง ไอแล้วบ่เป็นปอบแล้วเด้อทุกคน ม่วน
ไอไหม
ไอซุคน
นี่ก็คือเราจะถ่ายรูปชมรม